ครับ สวัสดีครับ มา รอบบ่ายๆครับรอบค่ำครับ กำลังเข้าไม้ครับ บ่าวอิสมาฝังขุมห้ำไปแต่เช้าครับ สิมีบ่ บ่มันออกบ่หรือบ่ครับปานนี้ หาโมงแรกแล้วครับนี่ฝังไปแต่ช่วง สามโมงเช้าครับ สิมีบ่ตอนค่ำๆครับ ท่านสิมาบานอันนี้ก็แดดแห้งครับ แดดแห้งครับมื้อนี้ ว่าสิมาบานช่วงเที่ยงๆครับแดดแห้งอู้บ่ไหวครับ ครับกำลังเข้าไม้ครับ น้ำก็ไหลนิดๆครับแม่น้ำมูล ช่วงหลังสงกรานต์ครับบ่หันในช่วงก่อนสงกรานต์ก็ ก็ปล่อยน้ำแห้งเติบครับ ไม้คุ้มห้ามครับมื้อนี้ ปั่นใส่ดินเหนียวครับ สิมันประมาณครับรุ่นกัน พอได้เผาแตกจากดอกบ่ เงียบใช่บุครับ <laughs> มิดซีดีอยู่ครับ บ่ตึกบ่ตักเลย <laughs> เต็มคุ้มอยู่เด้อครับว่าน มันมีไม้อยู่ไหม ถูดบอนเสื้อครับ ฮะหลุนครับ มีปลาวะ เฮ้ยมาแล้วครับปลาปลาครับ โอ้โหกระจกครับกระจกกระจกกระจก นี่ครับนี่ครับมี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  เห็นเงียบครับเห็นเงียบ เงียบเห็นเงียบ อืม มาบอดครับ ปลาคือบอดแน่นอนครับ ปลาบ่อนแห้งครับ ไล่บ่อนสายหัวเลยครับ ปลาขึ้นบ่อนใส่หัวครับ มีแต่บอกยังไงครับ มองฝังขุมผัดบ่อนครับ ครับ ปลาโจกใส่สวยครับ ปากมาตัวหนึ่งครับปลาปากมาตัวหนึ่ง ใส่สวยครับ ปากกามาตัวหนึ่งครับมาจากไหนบุ ครับในปีนปากกาแล้วครับมือแรกนี่ มันมันครับมัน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  อืม เอาครับ ผู้ใดชื่นชอบคลิปเบ้าอิดก็ฝากกดไลค์กดติดตามไว้ด้วยนะครับเด้อ ครับสวัสดีครับมันมันครับมันมัน